ครับมาเบิ่งหมากย่างด้วยพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี้พายุเขา พายุมาเมื่อคืนนี้ ก็เลยมาเก็บพากันมาเก็บหมากย่างนะครับ ไปปลูก เบิ่งเนี้ยพี่น้องสวรรค์คัก ครับ ก็รถเพิ่นเหยียบ นี่รถเหยียบ พากันมาเก็บหมากย่าง ผู้สาวครับผู้สาวมาเก็บหมากย่าง บิ๊กไบค์ไหมหยังอะ มาเก็บหยัง
ว่าเก็บอันนั้น
เก็บหมากอะไร
ว่าเก็บมา
หมากหยัง เนี้ย
หมากคู่ดี
ที่แซกโซ่หมากย่างกันไหนขึ้นหลาย อย่างหน้าปลาดูก็หลายหลาย พี่ใบเก็บไหมฮะ เก็บซอยกันไหม หลายครับ นี่ครับ ต้องมาเก็บช่วงนี้นะครับ ช่วงฝนตกฝนกำลังสิตกลม มันก็เลยปลิวลงมา ไอ้ฟ้าตัดหน่อย เก็บอย่างเดียวฮะ รู้พี่ จะฟ้าตัดวะ มันฮ้อนแต่มันตั้งตัดอยู่ศูนย์เฮา นี่ครับต้นใหญ่ ต้นย่างไงครับนี่นี่ สองต้น ครับ พายุเข้าเมื่อวานนี่ นะครับพายุเข้าว่านก็เริ่มปลิว ลงมาตามถนนนี่ครับรถเหยียบ หลายพี่น้อง ก็เลยลงมาเก็บ จาเลียน อย่าไปรถ
หาแม่เขียว
เดี๋ยวเอาแม่เขียวกันมาเก็บก่อน เอาทีมงานมาเก็บครับ เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เก็บหมักย่างก่อน คนสิมาเอาก่อน